ครับ
ท่านรองคะในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่เมื่อวานนี้แม่ทัพภาคสองเนี่ยได้พูดชัดเจนว่าเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยจะยังไม่มีจนกว่าตัวเองจะเกษียณคนอื่นเข้ามารับหน้าที่แล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ยตรงนี้แนวทางรัฐบาลยังไงคะ
ก็ในทางรัฐบาลก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ รอให้การประชุม จี บี ซี นะครับ อาร์ บี ซี ให้ได้เกิดขึ้นก่อนนะครับ ก็ว่าตามนั้นแล้วว่าไปตามกระบวนการ
แล้วอย่างในเรื่องของการทำรั้วล่ะคะแนวทางการทำรั้วเนี่ยเหมือนประชาชนบางส่วนนี่บอกว่าอยากให้ทำแบบรั้วแบบเป็นกำแพงที่ชัดเจนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
รอการเจรจาครับ
ก็คือทุกอย่างรอการเจรจาที่จะมีขึ้น
ก็มันมีกระบวนการตามนั้นนะครับ ว่าไปตามกระบวนการ แต่ว่าความปรารถนาของเราจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
แล้วอย่างในเรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศเชิญทูตมาแล้วก็เหมือนในส่วนของผู้สนับสนุนกัมพูชานี่คือเราพยายามชี้ก็เห็นว่ากัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดแล้วก็ให้เขาให้เขาเลิกสนับสนุนกัมพูชาตรงนี้มันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงอ่ะเราก็สามารถที่จะเสนอได้แล้วจริงๆเราก็ได้ยื่นประท้วงไปแล้วนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยได้ละเมิดสนธิสัญญาออตตาวานะครับ อันนี้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เราควรทำในการขณะนี้เรายื่นประท้วงไปแล้วนะครับ ก็ประเด็นนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรจากนี้แล้ว ก็รอให้เรื่องต่างๆมันเกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่เอาไปใช้คุยกันในใน อาร์ บี ซี และ จี บี ซี ด้วย
ท่านคะตั้งแต่เกิดปัญหามาเนี่ยที่เรายื่นฟ้ององค์กรต่างๆไปเนี่ยมันมี action ต่างๆนานาจากจากองค์กรเหล่านี้บ้างไหมคะมี action อะไรมาบ้างไหม
ก็ท่านก็ได้ติดตามแล้วนะครับ บางท่านเขาก็เริ่มเรียกประชุมคุยกันขณะนี้ในกระบวนการทางด้านการทูตเนี่ยเขาก็มีกระบวนการของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกว่าให้เก็บหลักฐานทั้งหมด นะครับ แล้วก็เราจะใช้ในในขณะที่เวลามันถึงกระบวนการที่เหมาะสมที่จะต้องทำ ตอนนี้ก็เป็นต่างฝ่ายต่างก็ทำความเข้าใจกับต่างกับกับนานาประเทศ แล้วก็เราเองเราก็เชิญทูตมาดูมาพบมาเห็น ซึ่งส่วนใหญ่ขณะนี้ เราก็ยินดียินเราเราเรายืนอยู่ในจุดที่ต่างประเทศเขาเข้าใจเรา แล้วก็ให้ความเห็นชอบกับสิ่งที่เห็นได้ให้ให้ความเข้าใจเราในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากกว่า ผมเชื่อว่าวันนี้ในในประชาคมโลกเนี่ยเครดิตของพรรคของของของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเครดิตที่ได้รับการยอมรับมากกว่า ทั้งพฤติกรรมทั้งกระบวนการต่างๆที่ประเทศไทยมีทั้งการดำเนินการเนี่ยเราได้ดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนทางกฎหมายมาตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนได้เข้าใจน้อยไปบ้าง หรือ ไม่ไม่ทันการบ้างเนี่ยก็แต่ว่าส่วนใหญ่ทั้งหมดในทางการทูตกับในทางกฎหมายเนี่ยเรายื่นเรียบร้อยหมดทุกอย่าง นะครับโอเคเรื่องนี้คงไม่มีอะไรครับเชิญ
เรื่องเรื่องพลทหารพลทหารคลั่งครับได้รับได้รับรายงาน
พลทหารที่บอกว่าคลั่งได้รับรายงานยังคะเห็นบอกว่าทางผู้ว่าจะคือไปให้คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อของพลทหารคนนี้ไปเกลี้ยกล่อมไปเจรจาค่ะมีรายงานมายังคะตอนนี้
ยังคือผมคิดว่าเรื่องไหนที่เกิดขึ้นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต้องลงไปดูอย่างเอาใจใส่และจริงจังนะครับ
เหมือนภาวะอย่างเงี้ยค่ะพลทหารเองหรือว่าคนที่อยู่หน้างานเขาค่อนข้างเครียดค่ะเราจะส่งกรมสุขภาพจิตลงไปดูบ้างไหม
ก็ทุกหน่วยลงไปหมดแล้วตั้งแต่ต้นนะครับโอเคนะครับ
ระวังฮะเรื่อง
ท่านคะเรื่อง
คุณครับ
เรื่องเรื่องมูลนิธิ
การเมืองค่ะ
พระบาทน้ำพุท่านรอง
มูลนิธิ
ไม่วางหลักไงบ้างครับ
ว่า พลทหารจักรี